สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร กราบพระพุทธชินราชซึ่งสง่างามที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เนื้อทองสำริด หน้าตักกว้างห้าศอกหนึ่งคืบห้านิ้ว มีพระอุณาโลมที่พระนราช ถือว่ามีลักษณะที่งดงามที่สุด ด้านในพระมหาวิหารไม่อนุญาตให้ยืนถ่ายรูป สามารถนั่งถ่ายภาพได้นะครับ ภายในนั้นวิจิตรบรรจงด้วยศิลปะงดงามของไทยๆอย่างแท้จริง กว่าจะวาดกว่าจะเขียนได้ขนาดนี้ นับถือช่างฝีมือของไทยอย่างยิ่ง และนี่เป็นประวัติบางส่วนของพระพุทธชินราช รอบวิหารด้านนอกมีพระพุทธรูปขนาดต่างๆ ศิลปะยุคสมัยต่างๆ เรียงรายไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบนมัสการ เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมกันกราบนมัสการ บูชาพระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก
ห้ามถอดแมสห้ามยืนถ่ายรูปด้านในพระวิหารโดยเด็ดขาด